เป็นเมืองที่ร่ำรวยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูผมไม่อ่านตรงนี้มันอ่านยากหน่อยเพราะว่า มันมอง มันมองแล้วมันมันมันเบลอหน่อยผมไม่มีผู้ช่วยนะครับอ่าอ่าอ่าแล้วจะอ่านให้ดู อ่า อ่าเมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปาก ประตูหลวงเทียนยอมนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ให้ครูบาอาจารย์ไปแปลคำว่าคำว่าเทียนยอมมันมีทั้งใน ในเบลานก็มีอยู่นะครับอ่า แต่ผมก็อ่าประมาณว่าอ่า ก็พองามอะไรประมาณนั้นนะอย่างอ่า อย่างงามนั่นแหละนะครับอ่า อ่า คนเสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียน เล่นไฟนะครับ อ่าออกออกสำนวนลาวใช่ไหมนะมาอ่ามาดูท่านเผาเทียนเล่นไฟอ่าเล่นเล่นเนี่ยเล่นไฟเนี่ยมันออกสำ <laughs> สำนวนลาว ลาวโคราชหรือว่าเนี่ย <laughs> เล่นไฟเมืองสุโขทัยนี้ มีดังจักแตกนะครับอ่าให้เข้าใจด้วยเขาเขาบอกว่าเมืองสุโขทัยนี้มีมีดังจักแตกนะครับ อ่าก็เพราะเขามีมากนั่นแหละครับเขามีจนอ่า ถ้าใส่ธนาคารก็เป็นรวยที่สุดในยุคนั้นนะครับรวยที่สุดในในสยามตอนนั้นนะครับอ่าเพราะว่า อ่า อ่าเมืองราชเขาก็ยังไม่ได้ตั้งกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับพอเขาตั้งกรุงศรีอยุธยาเมืองราชเขาอาจจะมีเงินมีทองมากกว่านะครับอ่านั่นแหละครับแต่ว่าหลักฐานพุทธรูปทองของสุโขทัย มีมีหลายองค์นะครับแล้วก็อ่ามีแต่องค์งามๆใหญ่ๆมามามาพบทีหลังนะครับอ่า ก็จะอยู่ในลักษณะเคลื่อนย้ายมาโดยถ้าถอดประกอบได้ก็ถ้าเป็นองค์เล็กเขาก็อาจจะ ทำไว้ในนั้นแล้วก็เคลื่อนย้ายมานะครับส่วนใหญ่น่าน่าจะประมาณนั้นแหละแต่ว่าองค์นี้เนี่ย ถ้าทำเป็นปูนปั้นแล้วเขาจะไม่ไม่ยกมาเลยนะครับเขามองทั้งขี้เลทั้งองค์ใหญ่หนักตั้งห้าห้า ห้าตันกว่าละเพราะว่า อ่า ต้องดูปูนด้วยปูน <laughs> น้ำหนักปูนที่พอกอยู่แล้วดูแล้วทรงขี้เลโอ้กว่าจะถึงบางกอกไม่มีทางนะครับไม่มีทางกว่าจะกว่าจะถึงกรุงเทพผมว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง รับสั่งให้ไปหาพุทธรูปงามๆบนสุโขทัยอัญเชิญอาราธนามานะครับถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะปูนปั้นอย่างนี้เนี่ย รับรองเลยไม่มีใครเอาเพราะว่าองค์งามๆที่เป็นทองเหลืองอ่าเป็นทองทองสำริดอ่าที่อยู่ในวัดสะเกศหรือวัดต่างๆนานานั่นแหละครับที่หลายองค์นะครับที่อาราธนามาที่ไม่ได้พอกปูนนะครับแต่ว่ามันเป็น อองค์พระพุทธรูปสำริดนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำเหมือนองค์ใหญ่นี้นะครับเป็นประจำราชวงศ์นะครับ มีแรงจักแตกเขาก็ อ่าเป็น เศรษฐีนะครับนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีพระพุทธรูปทองเห็นไหมครับนอกจากเขาจะบอกว่าเขารวยมันก็สมเหตุสมผลที่เขาบอกว่าเขาสร้างพระพุทธรูปทองเอาไว้นะครับมีพุทธรูปทองนะครับเห็นไหมครับอ่า อ่าก็สมกับ จารึกที่เขาบอกเอาไว้นะครับ อ่า แต่ตอนนั้นยังไม่พอกปูนนะครับ แล้วในสมัย อ่า พญาลิไทยผู้เป็นหลานพ่อขุนรามหลานพ่อขุนศรีอินทราทิตก็ ยังไม่ได้พอกปูนนะครับคิดว่าพอกปูน หลังสมัยหรือว่าตอนปลายสมัยพญาลิไทยเพราะว่าตอนนั้นได้ไปทำสัญญากับ มีปัญหากับทางล้านนาด้วยนะครับแล้วทางล้านนามารู้ตื้นลึกหนาบางเขาเข้ามาใน ในใน ในเมืองสุโขทัยมาทำสัญญาแหละครับก็ ก็ได้มาเห็นแล้วก็ตอนที่ พญาลิไทยบวช อยู่ก็พระพุทธรูปองค์นี้ก็ยังอยู่นะครับพระพุทธรูปองค์นี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้พอกปูนนะครับอ่า ก็เลย มองมองคือเป็นการอ่านรู้ของครูบาอาจารย์ด้วยนะครับเป็นการอ่านรู้ว่าอาจจะเกิดเหตุเพศภัยนะครับอ่า ถ้าเกิดว่า พม่าไปรวมกับมอญแล้วก็ทางล้านนาเขาเป็นเอกเทศนะครับอ่าพระพุทธรูปองค์นี้ก็ยังอยู่อยู่อยู่มาถึง สมัยพญาลิไทยนะครับแต่ตอนปลายนี่ พญาลิไทยอาจจะสั่งอาจจะสั่งพระโอรสผู้สืบทอดเอาไว้หรือเตรียมการไว้หรือจะอาจจะเคลื่อนย้ายหลังๆท้ายๆเนี่ยเมื่อตอนที่พระองค์มีอายุมากนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ เป็นจารึกพญาลิไทยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เป็นภาษาเขมรนะครับ อ่า ก็ไม่ใช่ภาษาเขมรเป็นอักษรสยามนี่แหละครับแต่ว่าเป็นอักษรแบบ อักษรไทยเดิมนะครับที่เราเรียกชอบเรียกเป็นอักษรเขมรบ้างอักษรขอมบ้างก็คืออักษรสยามเรานี่แหละครับเราเราเรียกผิดไป <laughs> ต้องกลับมาเรียกใหม่ว่ามันเป็นมันเป็นอักษรสยามนะครับก่อนที่จะมีอักษรของพ่อขุนรามนะครับก็คือ อ่า จารึกนี่นะครับ อ่า นี่คือจารึกพญาลิไทยนะครับ ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับจารึกพญาลิไทยนะครับอ่าทำขึ้นพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบในปีที่พระองค์ทรงผนวดเป็นสามเณรนะครับ อ่าอ่าผมให้ดูตัวอย่าง อ่า ตัวอย่างจารึกนะครับอ่าก็จะเป็น เป็นอักษร สยามนะครับเราเราใช้เขียนภาษาไทยได้เขียนภาษาเขมรได้เขียนภาษาลาวได้นะครับอ่าเขียนเป็นภาษามอญได้นะครับอ่าก็ เป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับที่เราเอามาปรับใช้กับสยามเทศเพราะเรามี เรามีหลายเผ่าอยู่ร่วมกันฉะนั้นใครจะเอาไป ใช้ ก็ได้นะครับเอาไปเขียนเป็นภาษาตัวเองเหมือนเราเจอจารึกเขียนภาษามอญเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว <laughs> ที่ผมเอามานั่นแหละครับก็อักษรนี่แหละครับก็อักษรของสงฆ์รุ่นแรกนี่แหละครับเพราะมอญเขาก็เป็นคนสยามคนไทยนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าพอเขาไปตั้งหงสาเขาก็แยกตัวไปรวมกับพม่าตอนนั้นเขาก็เขาก็ขึ้นกับสุโขทัยนะสุโขทัยก็เป็นสยามนะครับเพราะว่าเขตแดนมันก็ไปถึงมอญนะครับไป ถึงหงสาตามตามหลักฐานจารึกนี้นะครับ ข้างล่างก็สุดเลยไปถึงสิงคโปร์นั่นแหละนะครับ เลยนครศรีธรรมราชออกไปไปอีกนะครับนั่นแหละครับเป็นเขตแดนที่ พ่อขุนผามอบให้สุโขทัยดูแลนะครับ มอบมอบศูนย์ใหญ่ให้แล้วนะและต่อมาลูกหลานพ่อขุนผาถึงได้มาตั้งกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ ลดบทบาทของสุโขทัยลงมาเป็น เป็นเมืองเป็นเมืองสำรองนะครับเป็นเมืองเอ่อไม่ใช่เมืองเอกนะครับเป็นรองพระเอกนะครับ <laughs> แล้วก็ยุบมาในสมัย สมเด็จพระนเรศวรนะครับแล้วก็พระราชบิดาก็มาเป็นเจ้ากรมตำรวจนะครับเป็นอธิบดีกรมตำรวจอยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกนะครับสมเด็จพระนเรศวรก็ ประสูติที่พิษณุโลกนั่นแหละครับ ก็ราชวงศ์สุโขทัยนี่แหละครับเห็นไหมครับ การมีตำรวจ หลักฐานการมีตำรวจในกรุงศรีอยุธยาทำให้เราทราบความเป็นมาของกรุงศรีอยุธยาอีกนะครับเพราะว่าเขาเอาระบบตำรวจเอาระบบ การใช้ราชาศัพท์ ไปจากเมืองราชหรือเมืองภาคอีสานนะครับ พูดเตลิดไปนิดหนึ่งนะครับ ในจารึกพญาลิไทยพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับ อ่าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่า ตอนนี้ อ่า ตอนนี้กรุงศรีอยุธยายังไม่ตั้งนะครับอีกสามปีต่อมา กรุงศรีอยุธยา อ่า ตั้งในปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามใช่ไหมครับอันนี้จารึกนี้ก็หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับพญาลิไทย ผนวดนะครับ ผนวดเป็นสมณเณรนะครับ ก็ได้กล่าว ถึง มนเทียนนะครับเนี่ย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 กล่าวถึงว่าวันนั้นพระบาทกมรเต็งศรี สุริยะพงศ์ รามมหาธรรมราชานะครับ ก็สมาทานศีลเป็นดาบท เพศเฉพาะพระเนตร เฉพาะพระเนตรพระพุทธรูปทองก็คือว่า ก่อนที่จะผนวดนั้นก็ ก็แต่งเป็นเป็นเป็นพราหมณ์ก่อนนะครับเป็นเป็นดาบสก่อนเพราะดาบสก็บวชเณรนะครับบวชบวชเป็นสมณเณรนะครับต่อหน้าพระพุทธรูปทองคำนะครับ ทอดพระเนตรพระพุทธรูปทองที่ประดิษฐานอยู่ราชมณเฑียรนะนะครับเสด็จนมัสการทุกวันนะครับ แล้วจึงอาราธนามหาสามีสังฆราชนะครับตอนนั้น ก็ กำลัง กำลังคลั่งไคล้กับ ศาสนาที่มาจากลังกานั่นแหละครับสงฆ์จากลังกาแต่ว่าก่อนที่จะบวชสามเณรพระองค์ครองราชย์มาจนถึงพศนี่น่ะพศที่จะบวชนั่นน่ะ อ่า พระองค์มีอายุมากแล้วที่บวชบวชเป็นเณรนะแต่ว่า ตอนบวชเป็นพระ เรียนรู้พระไตรปิฎกของสยามนั่นน่ะ อ่าก็เก่งตัวนั้นแหละนะครับอันนี้ก็แค่บวชทดลองนะครับเป็นการบวชทดลองอ่า ตามตามความเชื่อที่กำลังมาแรงในยุคนั้นเพราะว่าล้านนาเขาก็ชอบนะครับชอบ อ่าพม่าเขาก็ชอบนะครับเขาก็ชอบแบบลังกา <laughs> เอ่อ นั่นแหละครับ แต่ไทยเราก็แค่เอามาทดเอามาทดลองเป็นบัตรดูแต่เราไม่ได้เปลี่ยนพระไตรปิฎกของเรา แปดหมื่นสี่พัน คำสอนนี่เป็นของสยามนะครับของสยามวงนะไม่ใช่ลังกาวงนะแต่ลังกาวงจะไปเขียนยังไงเราไม่ทราบนะครับอ่าเพราะไม่มีใครพูดภาษาลังกาได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าเนี่ยดาบทไอ แผนกพระสุพรรณปฏิมาเห็นไหมครับสุพรรณปฏิมา ก็คือพุทธรูปทองนะครับพระปฏิมาทองนั่นเองอ่าสุ สุวรรณสุพรรณป อ่าปฏิมานะครับ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็เขียนเป็นมีบาลีผสมนะครับ <laughs> บาลีสันสกฤตผสมเข้าไปมี มีคำไทยคำเขมรปนอยู่อะไรประมาณนั้นแหละครับอ่าอ่า อ่าแต่ว่าไม่ได้ใช้อักษร อ่าพ่อขุนรามนะครับอักษรดั้งเดิมตั้งแต่ยังไม่มีพ่อขุนรามนะครับอ่าเนี่ยอักษรนี้อักษร อักษรที่บอกว่าเป็นอักษรขอมอักษรเขมรนี่แหละตามจริงมันเป็นอักษรสยามนะครับอ่าเขมรเอาไปใช้ก็เรียกเขมรกัมพูชาไปใช้ก็ เรียกว่าอักษรกัมพูชาเห็นไหมครับปัจจุบันนี่มันไม่ใช่อักษรกัมพูชาแล้วนะครับ อ่าเขาจะไปจะเรียกว่าอักษรนี่มันกัมพูชาแต่ว่า ผู้ประดิษฐ์อักษรจริงๆก็คือ ก็คือสงฆ์รุ่นแรกก็คือพระมหากัจจยนะเห็นไหมครับอ่าเหมือนเราพูดว่าอ้าวอักษรไทยภาษาไทยมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเอามาถึงปัจจุบันเราก็เรียกอักษรไทยสืบย้อนหลังไปใครละประดิษฐ์นะครับอ่าก็คือสืบย้อนหลังไปเขาก็รับรองว่าพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้ประดิษฐ์ลายสือไทยนี้หรือเราเรียกกันว่าอักษรไทยในปัจจุบันนะครับเราสืบต่อกันมา เห็นไหมครับอ่า เราก็เรียกอักษรไทยนะครับ <laughs> เราไม่ได้เรียกอักษรพ่อขุนรามเห็นไหมครับอ่าสืบจริงๆแล้วจะรู้นะครับอ่าเราจะเรียกว่าอักษรสยามก็ได้อักษรไทยก็ได้นะครับ ใครเอาไป แปลงเอาไปใช้เอาทางฝั่งลาวไปเขาก็เรียกอักษรลาวลาวก็บอกว่าผมผมผลิตผมผมประดิษฐ์นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าสืบไปจริงๆแล้วต้นตอ อ่าก็คือพ่อขุนรามเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยนะครับสามารถพูดได้เลยเพราะว่าหลักฐานในสมัยกรุงศรีอยุธยาเขายืนยันนะครับอ่าอยุธยาก็เครือญาติของสุโขทัยอีกเป็นพวกเดียวกันอ่า อ่ากับฝ่ายพ่อขุนผาเห็นไหมครับเขาเป็นเครือญาติกันอ่า อ่า อ่าเข้าใจนะครับอ่าทิศทางเหล่านี้ตั้งแต่ผมอธิบายมาเนี่ย ทำให้มัดแน่นมากขึ้นว่า ไทยเราทุกภาคส่วนนะลงไปจากภาคอีสานพอหลังทะเลน้ำทะเลลดลงนะครับเราไปอยู่ถึงปักใต้นะครับเราตามไปสืบถึง หลักฐานยุคบ้านเชียงที่ขุดพบทางปักใต้นะครับก็สอดคล้องกันกับหลักฐาน หลักฐานการพิธีฝังศพแบบยุควัฒนธรรมบ้านเชียงซึ่งประเทศ อินโดนีเซียไม่มีประเทศฟิลิปปินส์ไม่มีเพื่อนบ้านอย่างอื่นไม่มีพม่าไม่มีไม่ได้มีการฝังศพแบบ แบบวัฒนธรรมบ้านเชียงเพราะฉะนั้นแล้วภาษาก็ไม่ต้องแปลด้วยภาษา ปากใต้ก็ภาษาไทยเรานี่แหละครับ มันสำเนียงจะต่างไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องหาล่ามมาแปลภาษา <laughs> เออ อ่ะนี่หลักฐานสองอย่างยืนยันนะครับ ของจริงนะครับ ของจริงสุโขทัยเขารวยจริงเขาถึง มีพระพุทธรูปทองคำหนัก ห้าจุดห้า ตันนะครับ ในในขณะยุคที่ยุคนั้นน่ะทองคำไม่สามารถที่จะหาได้โดยง่ายนะครับหายากนะครับต้องไปร่อนต้องไปอะไรอ่า พวกเหล็กพวก ทองสำริดพวกเงินพวกอ่าทองเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยทองแดงเนี่ยยังหาง่ายกว่าแต่ทองคำมันต้องไปร่อนนั่นแหละครับต้องร่อน เอามานะครับแล้วแต่ว่าเขาไม่นิยมทองคำมากสักเท่าไหร่สมัยก่อนเพราะว่า ทองคำเอามาทำขวานมัน ขวานก็บิ่นนะครับมันคือมันทนทานในแง่ความเป็นสีเหลืองธรรมชาติที่ว่า สีมันไม่ตกไม่ขึ้นสนิมอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นทองแท้นะครับ ก็เอา เอาเป็นเครื่องประดับนะครับต่อมาถึงได้มีคุณค่านะครับ แย่งทองกันอุตลุดนะครับ โยนโลหะต่างๆทิ้งเพื่อมาแย่งโลหะทองคำนะครับอ่า อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมอธิบายหลักฐานและมันได้เนื้อหาอย่างอื่นด้วยนะครับมันได้เนื้อหาว่า ทำไมเขาถึงย้ายมาบางกอกนะครับทำไมเขาไม่ย้ายขึ้นไป จีนตอนใต้เขาไม่ย้ายไป ย้อนไปทางพม่าเพราะว่ามันไม่ใช่เขตเขาครับ <laughs> เขาย้ายมาบางกอกก็เพราะว่ามันภาษาเดียวกันพวกเดียวกันนะครับเป็นเครือญาติกันนะครับ เนี่ย รู้ทิศทางเห็นไหมครับที่ว่าสุโขทัยมาจากตรงตรงตอนใต้อะไรนะไม่ใช่นะครับเพราะว่าทางเชียงใหม่เขามาตั้งเขามาตั้งเมืองเขาก็ยังไม่มีอารยธรรมอะไรเขาก็มารับจากสุโขทัยนะครับ รูปแบบ